สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ไม่ได้ปลูกต้นไม้อะไรเลยนะคะ ก็จะมารีวิวทุเรียนค่ะ นี่ทุเรียนเราสั่งทุเรียนมานะคะ ก็ต้องขอบอกก่อนว่าอันนี้ก็คือเป็นส่วนของเพื่อนในเฟซอะค่ะ เราก็เลยเขาอยู่ละแวกนี้นะคะ ก็ไม่ไกลจากที่นี่เขาก็เลยขับรถมาส่งให้เรานะคะ แต่ว่าถ้าใครสนใจเนี่ย ไปดูที่เพจนี้เลยค่ะ เขาก็จะมีส่งทางไปรษณีย์ด้วยนะคะ หรือว่าทางขนส่งต่างๆนะคะ ก็ลองไปหาดูนะคะ อันนี้ก็จะบอกว่าเป็นทุเรียนอินทรีย์นะคะ ปลูกแบบไร้สารเคมีทุกชนิดค่ะ เขาก็จะมีรายละเอียดต่างๆบอกด้วยนะคะว่าเป็นสายพันธุ์อะไร ตัดเมื่อวันที่เท่าไหร่นะคะ แล้วก็วันที่ควรรับประทานนะคะ แล้วก็น้ำหนักค่ะ แต่ว่าอันนี้ยังทานไม่ได้นะคะ อีกประมาณ2วัน เดี๋ยวเราจะมาผ่าให้ดูค่ะ นี่เขามีคู่มือให้ด้วยนะคะ คู่มือฉบับเล็กๆ ก็จะบอกรายละเอียดว่า นี่นะคะ ให้เพื่อนๆดูเองเลย นี่นะคะ แล้วก็ถ้ามีกลิ่นหอมให้เจาะสามเหลี่ยมเช็คดูเนื้อนะคะ ถ้ายังแข็งก็ปิดไว้ค่ะ แล้วก็นี่ควรมีพัดลมเป่าวางในกล่อง เปิดฝา ห้ามโดนน้ำ ห้ามโดนแสงแดด ห้ามโดนแอร์ ห้ามวางกับพื้น อุณหภูมิอยู่ที่ 33 ถึง 35 นะคะ นี่ค่ะ ถ้าป้ายที่คั่วจะสุกไวนะคะ
เมื่อวันที่ 29 นะคะ เมย์ก็ได้ทำการเจาะเป็นสามเหลี่ยมเพื่อเช็คเนื้อเขานะคะ ไม่ได้ถ่ายวิดีโอให้เพื่อนๆดูนะคะ ก็จับไปแล้วเขายังแข็งอยู่นะคะ แล้ววันนี้วันที่ 30 ลองมาจับอีกทีนึงก็นิ่มแล้ว เมย์ก็เลยเอาเขามาผ่าเลยค่ะ อาจจะไม่ใช่คนปอกมืออาชีพนะคะ ก็ขออภัยไว้ด้วยนะคะ นี่ก็ได้มา1แผลค่ะ ยังปอกไม่ค่อยเก่งนะคะ แล้วอีกอย่างมีดก็ไม่คมแนะนำให้เพื่อนๆใช้มีดที่คมกว่านี้นะคะ มาดูลักษณะเนื้อนะคะ นี่ค่ะเนื้อที่ได้นะคะ ลักษณะเนื้อของเขาก็จะกรอบข้างนอกนุ่มในนะคะ แล้วก็มีรสชาติหวานค่ะ ก็สำหรับเพื่อนๆที่สนใจก็ลองไปหาดูได้นะคะ ขอตัวไปกินทุเรียนก่อนค่ะ